สวัสดีครับผมสหรัฐครับวันนี้ผมก็อยู่ที่วัดป่าไผ่นะอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เป็นงาน กฐินสามัคคีประจำปีนะครับทุกปีก็จะมีจัดอย่างนี้แหละแล้วก็ ในงานกฐินเนี่ยมันจะมีหลายๆอย่างเช่นมีคนมาจัดซุ้มอาหารเลี้ยงปีนี้รู้สึกว่า หลายเกือบร้อยซุ้มนะครับที่งานกฐินนี้แล้วก็ ยอดกฐินเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวต้องสรุปตอนสุดท้ายนะครับว่ายอดกฐินปีนี้เท่าไหร่นะครับ วัดนี้เป็นวัดต้องบอกก่อนว่าวัดนี้ผมอยู่ตั้งแต่เกิดแล้วอยู่กับวัดนี้ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กๆแล้ววัดนี้เป็นวัดเล็กๆนะฮะแล้วก็ เป็นวัดเล็กๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าหลายๆอย่างนี่ คือคนต่างจังหวัดอ่ะเขามาทำบุญเน้นทำบุญเหมือนป้าผมก็ทำบุญเดี๋ยวขึ้นรูปป้าหนูป้านี่ผมนี่ชอบทำบุญเกินนะทำบุญหมดอ่ะ นะก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับพิธีทางกฐินนะครับของต่างจังหวัดเป็นยังไงนะครับแล้วก็บรรยากาศศาลาหลังนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวเต็มๆอีกทีนึงศาลาหลังนี้น่าจะ สร้างเกือบ10 ปีนะครับเป็นศาลาไม้ทั้งหลังนะครับ วัดตามต่างจังหวัดวัดตามจังหวัดราชบุรีส่วนใหญ่นะครับอำเภอโบราณบ้านโป่งเนี่ยจะอยู่ติดริมแม่น้ำนะครับก็จะมีเรือแต่ธรรมดากฐินงานกฐินเนี่ยไหนจะเป็นกฐินเนี่ยจะมีแข่งเรือยาวนะครับแต่ปีนี้ไม่มีเนื่องจากเรื่องโควิดแล้วก็เลยทำให้ หลายๆสนาม หรือว่าหลายๆฝีพายหลายๆชุดเขาไม่ได้การทำการซ้อมก็เลยมีแข่งแล้วก็มีแข่งตอนนี้น้ำแม่น้ำมาก็เลยน้ำขึ้นท่วมหาดก็เลยไม่จัดด้วยความพร้อมหลายอย่างนะครับ แต่ปีหน้าผมจะพามาดูรีวิวพวกมีการประเพณีจริงๆที่ เรามีกฐินแล้วเขาแข่งเรือแข่งอะไรกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ของงานกฐินวัดป่าไผ่นะครับผมไปดูครับผม ป้าไปไหนมา ผมยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ก็อยู่ในงานนะครับเดี๋ยวผมจะไป หาก๋วยเตี๋ยวไก่มาลากิน ขายแล้ว
เตี๋ยวไก่ ชิมยัง
ยัง